วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 เป็นวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พสกนิกรในช่วงเวลานั้นต่างพากันโศกเศร้าเสียใจ เหตุการณ์ในวันนั้นมีการบอกเล่าผ่านบันทึก รวมถึงบรรยายสภาพบรรยากาศ และปรากฏการณ์ต่างๆ ที่สะท้อนถึงความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
พวกราษฎรเอาเสื่อไปปูนั่งสองข้างทาง หาคนที่จะมีแม้รอยยิ้มไม่มีแม้ผู้เดียว ทุกคนน้ำตาไหล แต่งดำตกอกตกใจอย่างไม่เคยรู้รส อากาศมืดหมอกขาว ลงปกคลุมเกือบถึงหัว ตำราบอกนี่คือหมอกทุมเกตจะเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุใหญ่ ถ้อยความนี้มาจากบันทึกพระนิพนธ์เรื่องสารคดีที่น่ารู้ของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุล พระธิดาในกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่ได้ทรงบันทึกบรรยากาศเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 วันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ในเหตุการณ์เคลื่อนพระบรมศพจากพระราชวังดุสิตไปยังพระบรมมหาราชวัง นักศึกษาปริญญาโทสาขาจารึกศึกษา คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากรอธิบายว่า การบันทึกเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์อันอัศจรรย์ในวันสวรรคตของพระมหากษัตริย์ลักษณะนี้มีปรากฏในหลายแผ่นดิน เพื่อแสดงออกถึงพระผู้มีบุญญาธิการ
คืออักขราพิธานศัพท์ของหมอบัตเลนะครับ ก็ได้บอกว่าเนี่ยฮะ ทุมะเกตุงคือควันเป็นยอดพุ่งขึ้นไปนั้นเหมือนพระเกศที่พุ่งขึ้นอย่างควัน มันก็คือเป็นลักษณะความหมายที่ว่าเป็นหมอกที่เกิดขึ้นอย่างผิดปกติแน่นอนในประเด็นตรงนี้นะครับ ทีนี้พอมาถึงในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน 2554 ที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็ให้ความหมายไว้ว่า ทุมเกตเนี่ยก็คือไฟดาวหางนะครับไฟหรือดาวหางหรือดาวตก หรืออาจจะเป็นหมอกที่เกิดขึ้นในอากาศที่มันผิดปกติผิดธรรมชาตินะครับ ทีนี้มันก็จะมีคำอีกคำหนึ่งเนี่ยที่ใกล้เคียงกับคำนี้ก็คือคำว่าทุมเพลิง ก็คือแสงที่ สว่างเป็นลำยาวเป็นสีแดง ก็คือเกิดผิดปกติแน่นอน
ลางบอกเหตุสำคัญนี้มีบันทึกทั้งในพงศาวดารและจดหมายเหตุหลายฉบับ โดยบันทึกเป็นไปหลายลักษณะ แต่ที่เด่นชัดมีอยู่สองลักษณะได้แก่ หมอกทุมเกตและดาวตก นอกจากนี้ยังพบเหตุการณ์ผิดปกติลักษณะอื่น อาทิ หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดที่พบ คือพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตที่บันทึกเหตุการณ์ผิดปกติไว้ว่า ในปีที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจะเสด็จสวรรคต มีการเสียเมือนทวาย โคตกลูกผิดปกติ ไก่ฟักไข่เป็นสี่เท้า หรือบันทึกที่นำมาเป็นฉากในภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทย อิงจากภาพยนตร์ในพงศาวดารบันทึกไว้ว่า อากาศนิมิตเป็นอินทนูจากทิศหฤดี ปีนั้นสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองเสด็จสวรรคต และในบันทึกพงศาวดาร British Museum บันทึกเหตุการณ์พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสวรรคต ได้ปรากฏทั้งหมอกทุมเกตและดาวตก การบรรยายลักษณะนี้ยังนำไปเล่าเป็นฉากในนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ฉากสวรรคตเช่นกัน เช่นฉากดาวตกในสี่แผ่นดิน ลางบอกเหตุสิ้นแผ่นดินพระพุทธเจ้าหลวง นวนิยายอิงประวัติศาสตร์สมัยอยุธยาเรื่องฟ้าใหม่ของสุพรบุญนาค
สื่อออนไลน์อย่าง Facebook เองเนี่ยก็มีการนำ เรื่องของหมอกทุมเกตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ติดตามเห็นที่มี ท่านหนึ่งที่ได้ถ่ายรูปนะครับแล้วเอาไปลงก็ ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่นะครับและยิ่งตอนหลังมีภาพมาเทียบแล้วเนี่ยก็ แน่นอนเลยนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แม้ว่าหมอกทุมเกตหรือปรากฏการณ์อันผิดปกติเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง อย่างไรก็ตามปรากฏการณ์เหล่านี้ก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีคำอธิบายไว้ทางวิทยาศาสตร์ ขณะที่อักษรจารึกที่ได้บันทึกในแต่ละครั้ง อาจกล่าวได้ว่าเป็นการสะท้อนความเชื่อในความภักดีต่อพระมหากษัตริย์ อันเป็นดังสมมติเทพของปวงชนที่ได้สืบเนื่องมาจากอดีตกาลนั่นเอง